นี่เข้ามาดูช่องคุณพี่คนนี้ เริ่มเล่นจากกีตาร์ตัว 1,600 ซึ่งกีตาร์ราคาย่าน 1,600 ไม่ถึง 2,000 ก็ยังถือว่าเป็นราคาแบบเริ่มต้นมากๆ ดังนั้น MIGALE ก็ยังยืนหยัดและมั่นคงนะคะว่า ถ้าคนมันอยากเล่นน่ะกีตาร์ถูกหรือกีตาร์แพงมันก็เล่นเป็น มันไม่ได้อยู่ที่กีตาร์เลยมันอยู่ที่คน แต่ถ้าถามว่ากีตาร์แพงสเปคสูงเสียงดี touching ดี เมื่อเทียบกับกีตาร์ราคาต่ำสเปค drop กว่า touching อาจจะแย่กว่า แน่นอนว่าการที่คุณได้จับของดีตั้งแต่เริ่มต้นอะมันก็ย่อมดีกว่าเสมอ มันก็คุณภาพตามราคาอะเอาไง แต่ถามว่ากีตาร์ตัวถูกฝึกหัดเล่นไม่ได้หรอ อันนั้นก็ไม่ใช่ เห็นได้จากหลายคนนะคะ เริ่มต้นจากตัวไม่แพงมาก แต่พอต้องเติบโตก็มาต่อยอดด้วยตัวในฝันเนาะ เออใช้คำแบบนี้ดีกว่า บอกแล้วมันอยู่ที่ใจคน อย่าง MIGALE อย่างเงี้ยตอนเด็กๆคุณพ่อซื้อให้เลย Gibson จะเอาอะไรก็ว่ามา MIGALE ไม่มีใจไง ทุกวันนี้เสียดายมากอะพูดตรงๆ เพราะกว่าจะมีใจเล่นอะก็คือตอนที่ MIGALE เดบิวต์กีตาร์ไฟฟ้าแบรนด์ Mighty มาแล้ว เราเลยจะทำให้ทุกคนเห็นว่า เอ้ย เรานี่แหละที่กลับมาเริ่มฝึกแบบจริงจังด้วยกีตาร์ราคาถูก และเราจะทำให้เห็นว่ามันทำได้ แล้ว MIGALE จะฝึกให้เก่งด้วยกีตาร์ตัว 3-4 พันของ MIGALE เนี่ยแหละ เพราะว่าปากเรามันเก่งแล้ว ตอนนี้ขาดฝีมือ